สวัสดีครับ พบกับผมแล้วก็ช่อง VchaiBlog ครับ วันนี้จะพาทุกท่านไปชื่นชมความงามของดอกไม้บนดอยนะครับ เดี๋ยวเราจะขี่มอเตอร์ไซค์คู่ใจเวสป้า GTS 300 ไปที่จุดชมวิวไม้ยาบนดอยแป๋หลวงอำเภอพญาเมงรายจังหวัดเชียงราย ไปดูดอกบัวตองครับ ตอนนี้ที่กำลังเบ่งบานสวยงามมากๆเลยนะครับ มนุษย์เรานี่ก็แปลกนะครับ เวลาอยู่บ้านนานๆก็อยากจะออกเดินทางครับ เวลาออกเดินทางก็อยากอยู่บ้านนะฮะ มีทุกอย่างครบนะครับ ขาดก็แต่เพียงความพึงพอใจเท่านั้นนะครับ วันนี้เราก็เลยไปเติมความพึงพอใจ แรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตนะครับ ด้วยการไปเสพความงามของดอกไม้สีเหลืองทองอลามบนยอดดอยกันพร้อมแล้วก็ผ่าสายหมอกครับผมตอนนี้หมอกตอนเช้าๆนี่หมอกลงจัดมากเลยนะครับ เข้าสู่หน้าหนาวแล้วตอนเช้าๆก็อากาศเย็นสบาย นี่คือไอ้ที่ขาวๆนี่คือละอองหมอกที่มันฟุ้งบริเวณนี้ทั้งหมดเลย ไปชื่นชมความงามของดอกไม้สีเหลืองอลามบนยอดดอยกันครับ เราออกเดินทางจากบ้าน 9:18 นาทีนะครับ ต้องบอกว่าออกจากบ้านสายแล้ว เดี๋ยวดูบรรยากาศครับ นี่ 9 โมงกว่าๆนะครับ หมอกยังฟุ้งกระจายทั่วทั้งบริเวณเลยนะฮะ เราก็จะมุ่งหน้าเข้าสู่อำเภอเมืองครับ ตอนนี้เรากำลังผ่านสถานที่ก่อสร้างสถานีรถไฟสถานีเชียงรายนะครับ ซึ่งก็เห็นการก่อสร้างอยู่ แล้วก็มีป้ายบอกตรงนั้นอย่างชัดเจนนะครับ บริเวณนี้นะครับที่เขากำลังก่อสร้างทางรถไฟกันอยู่ครับ เราจอดแวะผ่านแป๊บหนึ่งนะฮะ สำนักงานโครงการก่อสร้างทางรถไฟสายเด่นชัยเชียงรายเชียงของครับผมการรถไฟแห่งประเทศไทยโอ้ดีใจมากเลยครับ เชียงรายก็จะมีรถไฟแล้วนะฮะเขากำลังก่อสร้างกันอยู่เลย ตอนนี้เราก็มาถึงจุดชมวิวไม้ยากันเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องบอกว่าไกลมากๆเลยนะฮะ หลงทางหน่อยนึงนะครับ ผมแนะนำว่าท่านที่จะมาให้ใช้มือถือนำทางระบบ GPS นะครับผมแล้วก็ตั้งพิกัดว่าจุดชมวิวไม้ยาดอยแป๋หลวงอำเภอพญาเมงรายจังหวัดเชียงรายนะครับ ก็จะมาถึงที่นี่ เพราะว่าถ้าเรามาตามทางเองเนี่ยก็หลงผมก็หลงนะฮะขนาดมา 2-3 รอบแล้วเนี่ยก็ยังหลงอยู่เลยครับผมเขามีงานพอดีวันที่เรามาเที่ยวคือวันที่ 11 พฤศจิกายน 2566 ครับเขามีงานพอดีเขาจัดงานแบบใหญ่มาก แล้วก็ข้างหลังเรานะครับก็จะเป็นถนนที่เชื่อมระหว่างนี่จะไปอำเภอเทิงแล้วก็มาจากอำเภอเวียงชัยนะครับก็จะเห็นนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกับดอกบัวตองสวยงามเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภายในงานกันครับ จะได้ยินเสียงดนตรีดังเข้ามาในกล้องหน่อยนะครับเพราะว่าเขามีงานพอดี อันนี้ก็จะเป็นทางเข้างานนะฮะผมแนะนำว่าท่านที่จะมาเนี่ยเขาจะมีที่จอดรถแล้วก็มีเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับอย่างผมเอามอเตอร์ไซค์มาเนี่ยผมก็จอดไว้ด้านในนะฮะเดี๋ยวจะค่อยๆแพนกล้องไปเพราะว่ากล้องเรากันสั่นมันไม่ค่อย work ก็เลยจะค่อยๆแพนกล้องไปนะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดจอดรถนะครับ ตรงนี้จะเป็นทางเข้างานนะครับ งานดอกบัวตองที่ไม้ยาประจำปี 2566 นะฮะณบ้านห้วยก้างตำบลไม้ยาอำเภอพญาเมงรายจังหวัดเชียงราย 11 พฤศจิกายน 2566 ครับ บรรยากาศภายในงานครับ ผู้คนก็จะมาเที่ยวกันแบบนี้เลยนะฮะ ภายในงานก็จะมีการแสดงสินค้าโอท็อปเป็นวิสาหกิจชุมชนด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็ยืนอยู่กันที่บริเวณจุดชมวิวไม้ยานะฮะ แล้วก็ผึ้งเยอะมาก ท่ามกลางกลิ่นหอมของดอกบัวตองที่เหลืองอลามทั่วทั้งดอยแห่งนี้นะฮะ ต้องบอกว่าวันที่เรามาเขาจัดงานพอดี แล้วเราก็เดินเลี่ยงออกมาจากภายในงาน เพราะว่าเขาแสดงดนตรีสดแบบว่าโฟกซองคำเมืองนะครับ มันจะเป็นเพลงลิขสิทธิ์แล้วก็เลยเลี่ยงออกมา เพื่อป้องกันช่องเราปลิวหรือว่าช่องเราที่โดนละเมิดลิขสิทธิ์นะครับ พวกนี้มันจะไวมากเลย ก็เดินออกมาดูวิวทิวทัศน์ด้านล่างนะครับ ซึ่งสวยมากๆเลย อบอวลไปด้วยสีเหลืองของดอกบัวตองครับ คือข้างล่างเนี่ยไม่ค่อยมีคนเดินลงมา เพราะว่ามันอาจจะเหนื่อย <laughs> แต่ว่าเราเดินได้ครับ เขาจะถ่ายรูปกันข้างบนเป็นส่วนใหญ่ แต่ว่าข้างล่างเนี่ยผมว่าสวยกว่าข้างบนอีก คือถ่ายไม่ติดคน ข้างบนเนี่ยยังถ่ายติดคนบ้างนะครับ แต่ข้างล่างเนี่ยไม่ติดคน ดูครับ ดูดอกบัวตอง โอ้โห เห็นไหมฮะ ดมไม่ดูเลยว่ามันหอมจริงๆครับ เนี่ยมันหอมมากเลยครับ เป็นดอกบัวตองที่หอมมากๆครับผม กลิ่นคล้ายๆกับ ดอกดาวเรืองในมองผมนะ ในกลิ่นของผมที่ผมสัมผัสได้นะครับ แต่ก็มีรถสัญจรผ่านไปมาอยู่นะฮะ เป็นเรื่องปกติเลย ดูข้างหลังเราเห็นไหมครับ ถนนเส้นนี้อบอวลไปด้วยสีเหลืองอลามของดอกบัวตอง ถ่ายรูปมาแล้วสวยมากๆ ยิ่งถ้าอยู่ข้างบนนะ มองมาก็จะเห็นวิวที่สุดลูกหูลูกตายาวลงไปเลยครับ มาทุกปีเพราะว่ามาเก็บประสบการณ์ แล้วก็มารับแรงบันดาลใจจากดอกไม้ มุมมองผมก็คือดอกไม้เนี่ยไม่ใช่อะไรอื่นไกลนอกจากเป็นภาษาที่โลกเนี่ยสนทนากับเรา ถ้าเรามีรากหยั่งลงไปในดินเนี่ยเราก็จะรู้ว่าโลกพูดอะไรกันนะฮะ แต่ว่าเราไม่มีรากก็อาศัยต้นไม้ดอกไม้นี่แหละ เป็นตัวการในการสื่อสารนะครับ ดอกไม้ต้นไม้ก็เป็นภาษาที่โลกสื่อสารกับเรา คือส่งมอบความรักและขอบคุณนะฮะ ก็เลยรู้สึกมีความสุขที่อยู่ใกล้เหล่าดอกไม้เหล่านี้นะครับ เราเดินกันชิวๆครับ ภายในทุ่งดอกบัวตองครับ ทุกท่านครับ วิวสวยมากๆเลยนะฮะ ถนนเนี่ยสองข้างถนนจะอบอวลไปด้วยกลิ่นหอมของสีเหลืองของดอกบัวตองนะครับ อลามทั่วทั้งดอยเลย คือยืนอยู่บนนี้นะแล้วก็มองขึ้นไปครับ เราก็จะเห็นกังหัน แล้วก็เห็นพระพุทธรูปยืนอยู่พร้อมๆกับสีเหลืองนะ ถ้าแปลความได้จะเป็นสีเหลืองของแสงธรรมนะฮะที่ส่องสว่างทั่วทั้งดินแดนสุวรรณภูมิแถบนี้ แล้วก็โอ้ดูดอกนี้เด่นมากเลย <laughs> ยิ้มทักทายนะครับ เป็นการเติมแรงบันดาลใจให้กับชีวิต แล้วก็เติมพลังชีวิตด้วยหมู่มวลเหล่าพฤกษาดอกไม้เหล่านี้เลยครับ มองจากมุมนี้นะครับ เราจะเห็นคำว่าดอยแป๋หลวงนะฮะ ตรงนี้จะสวยมากเลยมุมนี้นะ ผมว่ามาตอนเช้าเนี่ยกำลังดีเลย เพราะว่าแสงมันตกกระทบหน้าพอดีครับ โอ้อันนี้ผ้าถุงงามขนาดเนาะ อันนี้ผืนเด้อเฮ้อแม่
อันนี้1,400เจ้า
ทุกผืนเลยเนาะ
เจ้า1,400 1,600มันจะบ่เหมือนกัน
อะไรนี่งามนั่นป้าทอน้ำไหลครับ
เจ้ามีน้ำไหลด้วย
หมดเลยเนาะหรือจากบ้านหาดบ้ายครับ
หรือมาจากศรีดนชัยหาดป้าย
อ๋อเขามีงานจุดกฐินพอดีเนาะ
เจ้า
เออผ้าสิ้นงามครับผมสวยมาก คนนักเนาะมานี่เนาะ
เจ้าคน
อันนี้ขายถึงวันไหนนี่แม่
เรื่อยๆนะเจ้า
เรื่อยๆเนาะ
เจ้า
อ๋อแต่ว่างานมีวันเดียว
งานจัดวันเดียวค่ะ
อ๋อแต่ว่าขายเรื่อยๆ
เจ้า
อ๋อมาไม่เอาได้เนาะ
เจ้ายินดีเจ้า
ถึงวันไหนครับ
กันนะเจ้า
ถึงวันไหนครับผม
สิ้นเดือนนี่เจ้า
อ๋อสิ้นเดือนนี้เนาะแล้วดอกบัวตองนี่อยู่เหมือนกันครับ
1 เดือนเจ้า
1 เดือนเนาะถึงธันวาเนาะ
เจ้า
เออใครจะตามไม่เอาได้เนาะ
เจ้า
มาช้อปปิ้งซื้อของ
เจ้า
แล้วก็ถ่ายรูป
เจ้า
ตรงไหนถ่ายรูปงามครับแม่
ฮะ
ตรงไหนถ่ายรูปสวย
ข้างล่างเลยเจ้า
ๆข้างล่างเนาะ
เจ้างาม
อันนี้ก็จะเป็นของโอท็อปนะครับผมมีอะไรหลาย ๆ อย่างมากมายฮะนะครับเดี๋ยวเราเดินไปดูกันครับผมก็มีพวกลำไยนะฮะแล้วก็เสื้อผ้าฝ้ายเดี๋ยวแวะอยู่ลำไยดีกว่าครับยาวไปถึงนู่นเลยอาจจะไม่ได้ทุกร้านนะครับสวัสดีครับ
เป็นบ้านไฮกลางเนี่ยเจ้า
บ้านไฮกลางนี่เนาะ
ไฮกลางเนี่ย
เอาอย่างมาขายเอาอะไรมาขายครับเนี่ย
อ๋อมีน้ำผึ้งแล้วก็มีลำไยอบสีทอง
ลำไยนี่ถุงเต้าหื้อครับ
150เจ้า
ขีดหนึ่งก่อน
สอง
2 โลหนึ่งก่อน
บ่ถึงเจ้า
ครึ่งโล
ขีดสอง
2 ขีด 2 ขีด 150เนาะ
200 กรัม
อ๋อ200 กรัม
เจ้า
แล้วอันนี้อย่างครับแม่
นี่น้ำผึ้งเจ้า
อันน้ำผึ้งนี่ขวดเท่าหื้อครับ
180เจ้า
อ๋อน้ำผึ้งป่าก่อนครับ
เจ้าเป็นน้ำผึ้งปลาของ
แม่โชว์หน่อยโชว์หน่อยโอเคไม่เอาได้เนาะขายถึงวันไหนครับเนี่ย
ขายไปเรื่อยๆเจ้า
ถึงสิ้นเดือน 31 30เนาะ
ซิมลำไยน้ำลำไยบ่เจ้า
อ๋อผม
ปีเจ้า
กินข้าวมาแล้วแม่อันนี้น้ำลำไยก่อนครับ
เจ้าน้ำลำไย
อ๋อแก้วเท่าหื้อครับแม่
ฮะ
แก้วเท่าไหร่
บาทเจ้า
เอาแก้ว10 บาทนะครับ
ข้าวเจ้า
อันนี้กระติบข้าวก่อนครับ อันนี้อันเท่าหื้อนี่ครับ อันนี้เท่าไหร่พ่อ
อันน้อยๆนี่
ครับ
60
60อันใหญ่
70
70อ๋อแล้วกล้วยเนี่ย
กล้วยนี่15 บาทเจ้า
15 บาท
น้ำผึ้งเจ้า
มาจากไหนกันครับสาว
ตัดควนค่ะ
ๆที่ไหนนะฮะ
ตัดควนค่ะ
ตัดควนอยู่ที่ไหนอะ
อยู่แม่ต่ำอำเภอพะยาแมงรายค่ะ
อยู่แม่ต่ำเราใช่ไหมฮะแสดงไปยังครับเนี่ย
แสดงแล้วค่ะ
แสดงไปแล้วเนาะตอนบ่ายมีอีกไหม
ไม่มีแล้วค่ะ
มาทุกปีไหมเนี่ย
เพิ่งมาปีแรก
มาปีแรกสวยมากเลยนี่เป็นชนเผ่าชื่อว่า
ชนเผ่ามงค่ะ
มงเนาะเป็นไง
ขอเชิญชวนมาเที่ยวงานดอกบัวตองที่ไม้ยาของเรานะคะ สวยงามมากๆเลยก็เพิ่งจะมาปีแรกเหมือนกัน
ขอบคุณนะครับมาจากไหนกันครับ
มาจากกลางค่ะ
ห้วยกลางใช่ไหมครับที่นี่เขามีงานทุกปีไหม
ทุกปีค่ะ
อันนี้คืออยู่ในอำเภออะไรอ่ะ
อำเภอพญาเม็งรายค่ะ
พญาเม็งรายเนาะม่วนไหมเนี่ย
ม่วน
ชื่อหนูชื่ออะไรหนูชื่ออะไรคนแรก
ชื่อฝ้ายค่ะ
ชื่อฝ้ายคนที่สองอ่ะ
ใบบัว
ใบบัวคนที่สาม
ข้าวค่ะ
มาทุกปีไหมมาทุกปีป่ะมาทุกปีเลยตรงไหนสวยสุดตรงไหนถ่ายรูปสวยสุด
น่าจะเป็นยอดดอยใช่ค่ะ
ตรงยอดดอยเนาะโอเคเอาเชิญชวนให้คนมาเที่ยวหน่อยพูดอะไรสักอย่างอ่ะ
มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ เพราะว่าที่นี่วิวสวยมากเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ดอยแป๋หลวงสูงผงาด องค์พระธาตุคือมรดก ถิ่นน้ำตกห้วยตาดงาม อ่างเก็บน้ำแหล่งท่องเที่ยว นี่คือคำขวัญของตำบลแม่ยาอำเภอพญามังรายจังหวัดเชียงราย ตอนเนี้ยดอยแป๋หลวงตำบลแม่ยา ดอกบัวตองกำลังบานสะพรั่ง เต็มดอยบัวตองเลยเจ้าบ่ต้องไปแอวที่ไหนไกล มาตีแม่ยาแห่งนี้นะเจ้า มีพระพุทธรูปให้สักการะ และมีบัวตองสวยๆให้ท่านได้บันทึกภาพ นอกจากนั้นลงไปแล้วยังจะมีมอเตอร์คอร์สมีอ่างเก็บน้ำนะเจ้า โดยเฉพาะยิ่งขึ้นมาบนดอยนี่ก็จะมีสินค้าโอท็อปมีสินค้าให้ พี่น้องได้เลือกสรรและก็ได้ชิมได้ชอบได้ชิวกันอยู่บนดอยนี่ตั้งแต่ตี 5เป็นต้นไปจะมีทะเลหมอกนะเจ้า แล้วตอนกลางวันก็จะชิวๆกับการบันทึกภาพ และตอนเย็นก็จะเป็นแหมบรรยากาศที่นั่งชิวๆนะเจ้าเรียนเชิญทุกท่าน หนาวนี่นะเจ้าหนาวนี่บอกควรจะพลาดมาแอลตีดอยบัวตองของเฮาใบเตยหน้าบัวตองนะเจ้าอดีตผู้อำนวยการกองการศึกษา เทศบาลตำบลมะยาเกษียณแล้วตอนนี้60บวกบัสะดวกแก่ขอบคุณเจ้า
ทุกท่านครับเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่อง VchaiBlog นะครับ ก็ดอกบัวตองน่าจะบานประมาณสัก 2-4 สัปดาห์นะครับ จนถึงเดือนธันวาเลย ท่านที่จะมาตามมาเที่ยวก็สามารถมาถ่ายรูปเช็คอิน แต่ว่างานเนี่ยเขามีแค่วันเดียวนะ แต่ว่าดอกบัวตองยังอยู่ไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็นี่เป็นอุปกรณ์ถ่ายทำคลิปเรียวแล้วก็ TikTok นะครับ <laughs> มือถือ ลาทุกท่านแล้วนะครับ สวัสดีครับ